สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับคีย์บอร์ดไร้สายของ Logitech รุ่น K270 นะครับก็ตัวนี้นะครับถือนะครับว่าเป็นคีย์บอร์ดซึ่งแบบว่าอยู่ในระดับกลางนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นคีย์บอร์ดทั่วไปใช่ไหมราคามันก็จะอยู่ประมาณที่ไม่เกิน400บาทนะครับ200-300แต่ตัวเนี้ยถ้าจำไม่ผิดจะ799นะครับดังนั้นเนี่ยของที่มันเกินกว่า400บาทเนี่ยมันจะถือได้เกรดระดับกลางนะครับแล้วถ้าเกิดกว่า1,000 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นเกรดระดับสูงนะครับดังนั้นเนี่ยเฮ้ยนะครับในเรื่องของความทนทานความอะไรเงี้ยของทุกอย่างก็ตามราคานะครับยิ่งแพงนะครับคุณภาพก็ยิ่งละเอียดนะครับนี่แล้วนี่เห็นไหมจ๊ะก็เพียงเขียนนะครับว่าเนี่ยใช้ตั้งแต่ปี62นะจ๊ะตอนนี้ใช้มา3ปีไม่เคยมีปัญหานะจ๊ะและที่สำคัญนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในเรื่องนะครับของการการันตีด้วยของที่มันต่ำกว่า400เนี่ยเขาจะมักเนี่ยการันตีนะครับในเรื่องของการจิ้มคีย์บอร์ดเนี่ย2ล้านครั้งนะครับคุณดูดีๆนะ2ล้านแต่ไอตัวเนี้ยเขานะครับให้นะครับ5ล้านครั้งนะครับสามารถใช้งานได้คือจิ้มแป้นเงี้ย5ล้านครั้งนะครับก็ ไม่รู้นะครับว่าเมื่อไหร่จะถึง5ล้านนะครับเราก็จิ้มไปเรื่อยๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือเฮ้ย feeling เว้ยคุณดู คือกดไปเนี่ย เสียงมันอาจจะดูแบบ ไม่มีความต่างใช่ไหมแต่ความจริงอ่ะมันต่างจากอันละ300-400ชัดเจนครับคือมันมีความนุ่มนวล คือถ้าเกิดอันถูกๆใช่ไหมครับมันก็แบบว่าจิ้มไปแล้วเฮ้ยมันก็ลงไปเลยแต่ไอเนี่ยพอมันเป็นของที่มันเกรดอีกเกรดหนึ่งนะครับเพราะตัวนี้มันซื้อคีย์บอร์ดตัวนี้มันซื้อคีย์บอร์ดธรรมดาได้2ตัวเลยนะดังนั้นเนี่ยเฮ้ยในเรื่องของเนี่ย feeling เนี่ย มันก็จะเฮ้ยมีความนุ่มนวลเวลากดเนี่ยคุณจะรู้เลยเฮ้ยกดไม่ได้กดแล้วกดลงไปเลยกดเนี่ยจะมีความนิ่มนวลรองรับเรานะครับแล้วก็เป็นแบบนะครับ full option นะครับนั่นคือนะครับ 100% นะครับก็คือว่านี่มีการคีย์บอร์ดนะจ๊ะแล้วก็มีช่องนี้นะครับแล้วก็จะมีไอ้นี่บวกลบคูณหารนะครับ1 2 3 9 7 8 9นะครับบางอันเนี่ยมันไม่เต็มนะครับแต่นี่คือเต็มแถวนะครับอ่านนี้ให้ดูจ้ะ เนี่ยจิ้มไปแล้วแบบ feeling จะดีมากเลยอ่ะเพราะว่ากดแล้วเนี่ยมันจะมีความนิ่มนวลนะครับเพราะว่าไอ้ที่เป็นแผ่นไอ้รองคีย์บอร์ดเนี่ยมันนะครับก็เอามาช่วยนะครับในการซับแรงเราด้วยนะครับนี่ก็จะมีปุ่มทางลัดอยู่ข้างบนนี้นะจ๊ะนี่ให้ดูให้ดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่จ้ะอ่ะแล้วเดี๋ยวอ่านสเปคนะจ๊ะสเปคมันมีอะไรที่พี่ยังไม่ได้บอกนอกจาก5ล้านครั้งแล้วแบตเตอรี่นะครับใช้ถ่าน 3A 2 ก้อนนะจ๊ะ แล้วก็ข้างบนมีปุ่มทางลัดนะครับแล้วก็ ระยะการเชื่อมต่อไร้สายก็เท่ากับรุ่นทั่วๆไปนะครับก็คือ10 เมตรนะครับ โอเคจ้านี่ด้านหลังให้ดูนะครับนี่ด้านหลังเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยงานด้านหลังมันก็เนียนกว่านะครับคุณดูถ้าเกิดเทียบอะไร200-300เนี่ยมันก็แบบว่า อีกเกรดหนึ่งเลยดูหนึ่งในสิ่งที่มันดูได้ครับคืองานด้านหลังนะครับเพราะงานด้านหลังเนี่ยถ้าเกิดประณีตมันก็แสดงถึงความประณีตนะครับดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดจะ799นะพูดง่ายๆตีไป800มันก็ซื้อรุ่นธรรมดาได้ประมาณ2ตัวกว่าๆนะครับเพราะเดี๋ยวนี้อะไรคีย์บอร์ดทั่วไปอ่ะ250 บาทเราก็ซื้อได้แล้วนะครับแต่เนี่ย799นะจ๊ะ ก็นี่เห็นไหมนี่อีกอย่างนึงคือนี่มีแป้นเนี่ยเป็นทางโค้งลงมาด้วยนะจ๊ะคุณสังเกตดีๆ ไม่ใช่พี่อันทำมันบวมนะมันเป็นทางโค้งลงมาอยู่แล้วนะบางคนจะบอกพี่อันทำบวมหรือเปล่านะไม่ใช่นะจ๊ะเห็นไหมเป็นเรื่องของดีไซน์ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยให้ตัวนี้ใช้ดีมากๆนะครับถ้าเกิดใครต้องการอะไรคีย์บอร์ดที่มันเฮ้ยมันเป็นระดับกลางขึ้นมาหน่อยพี่อันแบบอะไรถูกกว่า 200-300 ผมรู้สึกว่ามันเขาเรียกอะไรไม่ค่อยพอใจผมอ่ะผมอยากได้แบบดีกว่านี้ดีๆใช้นานๆไปเลยเนี่ยก็ตัวนี้นะครับเพิ่มไป799นะจ๊ะคุณก็จะได้แบบของที่มันดีมากขึ้นนะครับผมโอเคครับเพื่อจบการดูคลิปนี้แบบเพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ